สวัสดีกันด้วยครับผมอยู่กับผมแนท มอซอนะครับ ก็วันนี้ จะพามา ชมนะครับผม110i นะครับ คัน ที่ผมทำนะครับ ก็ วันนี้จะพามาดู อัปเดตนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้ถ่ายลงไปนานแล้ว ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมคลิปที่ลงไปล่าสุดที่ ไปขับนะครับผมขับคันนี้นะล่าสุดที่ไปขับ ที่ว่ารันอินนะครับผมคือตอนนั้นเป็นคลิปเมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับผมก็ รถอะตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับผม เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับผมมากกว่าเดิมเยอะนะ ก็ให้ดูจาก สภาพโดยรวมนะก็ น่าจะเห็นข้อแตกต่างกันเยอะนะครับผมว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนะ เดี๋ยวว่าไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสาเหตุที่รถได้จอดยาวๆนานนะครับผมก็คือ เห็นลิ้นไหมครับทุกคนก็ ลิ้นนะได้ คือถูกโกงไปนะครับทุกคน ลิ้นถูกโกงไปนะผมจะเล่าเรื่อง เล่าเหตุการณ์ที่โดนโกงไปนะครับผมให้ฟังนะ ก็คือ พี่เจ้าของรถนะครับผมแกไปเห็นมีคน โพสต์แรกนะครับผมโพสต์อะไรขายแลกนะ ขายแลกเป็นลิ้น ฟอซ่ากับฝาสีวาล์วมาโพสต์ขายนะแล้วพี่ผมไปเห็นนะครับ แล้วทีนี้ก็คือได้ตกลง เสนอนะครับผมเสนอแลกลิ้นไป ว่าลิ้นคู่นี้แลกกับฝาสีวาล์วแล้วก็ลิ้น RG ลิ้นฟอซ่าได้ไหม ส่วนมิจฉาชีพคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีเลยนะครับว่า ได้นะครับผม ก็เลย คุยกันไปคุยกันมานะครับผมถึงขั้นคอนวิดีโอดูของแล้วนะทุกคนก็คือ พี่ผมอาจจะตกลงไว้ใจเขาแล้วแหละนะครับผมก็เลย ขอที่อยู่แล้วก็ให้ที่อยู่เขาไปนะครับผมเป็นการส่งของมาแลกกันนะ คือเอาง่ายๆคือแบบว่าใจแลกใจเว้ยนะครับผม ใจแลกใจนะก็สรุป เป็นว่า โดนโกงนะครับผมถ้าผมเป็นคน แลกเองผมอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนเชื่อใจ คนยากนะครับผมก็คือ ถ้าส่ง มาแล้วคือต้องคอนดูทุกอย่างตั้งแต่การแพ็คของแล้วก็เลขพัสดุนะครับผมต้องขึ้นนะถ้าเป็นผมแลกนะ อันนี้ก็คือน่าจะประมาณ ส่งไปประมาณ วันหนึ่งอะวันหนึ่งไม่ถึง2วันนี่แหละผมจำได้ละวันหนึ่งเนี่ยครับผมไม่ถึง2วันแล้วก็โดนบล็อกเลยนะครับผมแล้วมันยกเลิกไม่ทันนะ ก็ตามนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพามา ดูสภาพรถนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็ชุดหน้านี่เป็นล้อคันส้มผมนะครับ ชุดล้อ ก็คือก่อนหน้านี้พี่เจ้าของรถนะครับผมแกแลก ไปแลกเอาล้อของมันเนี่ยล้อของมันที่ผมไปขึ้นมาเนี่ย เอาไปแลกกับดุมเดิมนะครับผมเตรียมที่จะขึ้นเป็นล้อเดิม ดุมเดิมข้างหลังไอ้ข้างหลังนะครับผมที่ว่ามีเบรกมีอะไรนะแต่ว่า ตอนนี้ก็คือยังไม่มีเงินนะครับผมแล้วทีนี้ล้อที่แลกมาน่ะมันเก่าแล้วนะครับผมก็เลยมันดีแค่ดุมนะครับผมแต่ล้อสภาพล้อมันเก่าหมดแล้ว ก็เลยใส่ล้อผมก่อนข้างหน้านะครับผมส่วนล้อข้างหลังก็ อันนี้ก็ไม่ใช่ของมันนะครับผมเป็นดุมย่อสีขาวเหมือนกันนะล้อดำเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ของมันนะครับผมก็คือเป็นของรุ่นน้องในหมู่บ้านเนี่ย ก็คือเขาไม่ได้ใช้นะผมก็เลยให้มาใส่ก่อนนะ ก็ ล้อของผมนะส่วนพวกปั๊มนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ตัวที่ผมทำนะ ก็อันนี้ผมเป็นคนเปลี่ยนเองนะครับผมล้อ ส่วน คอท่อก็ ยังถือว่าอยู่ดีนะทุกคน คอท่อยังอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าแค่ไม่ได้ล้างถ้าล้างคือจะใหม่ขึ้น แล้วก็นี่เลยนะครับผมที่มันเปลี่ยนไปนะก็คือผมไป ขับลองดู GPS นะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่ลองนะทุกคนผมลองให้ดูแล้วนะครับผม GPS อ่ะ ผมลองไปแล้วนะผมจะบอกเลยว่า เท่าไหร่ไอ้ทำไมถึงได้แค่นี้ก็คือวันนั้นผมไปลอง test GPS ดูนะครับผม ก็ลอง test ดู เกียร์1เกียร์2เกียร์3ก็คือก็จะบอกก่อนเลยนะครับผมว่ากล่องที่ใช้เป็นกล่อง remap นะครับผมแค่ remap เพิ่มน้ำมันเฉยๆนะครับ ส่วนรอบก็คืออยู่ 9,800 เหมือนเดิมนะครับผมสเตอร์หลัง 24 นะครับผม ก็ รอบกล่องเดิม 9,800 นะครับผมลองคิดดูนะ วิ่งได้เกียร์3นะครับผมเกียร์3วิ่งตัดอยู่ 160 เกียร์3ตัดอยู่ 160 นะครับในคลิปที่ผมถ่ายมานะ เกียร์3ตัดอยู่ 160 คือใส่เกียร์4นะครับผมคือแบบว่าแตะเกียร์4ปุ๊บท่อหลุดทันทีเลยไม่ทันหรือว่าได้ ดู GPS แบบคร่าวๆคือ ทำไมถึงได้แค่160นั่นเหรอก็คือ ก็คิดดูนะครับผมว่ารอบแค่ 9,800 นะแล้วก็ พวก กำลังอัดนะครับผมไม่ได้เอาเลยนะครับกำลังอัดหัวลูกต่ำลงไปสุดๆเลยนะจะบอกให้นะครับผม ก็เป็นสาเหตุที่ มันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็ มันไม่ใช่ไฟที่ไปจูน dyno มานะครับผมไฟที่ไปจูน dyno มาก็คืออยู่ในกล่อง API นะครับผมส่วนกล่อง API นั่นก็คือหลับนะครับผมหลับแบบงงๆนะทุกคน หลับแบบงงๆนะครับผม คือเปิดกุญแจสตาร์ทเปิดกุญแจสตาร์ทคือกล่องเสียเลยนะครับผม บทจะเสียก็เสียนะครับผมนะ ก็มีอยู่หลายอย่างนะครับผมที่ผมไม่ได้มาถ่ายให้ดูแล้วเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยนะ ก็ไหนจะกล่องพังลิ้นโดนโกงท่อก็หลุดนะครับผมล้อก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ส่วน arm ก็อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม arm ที่แกไปเปลี่ยนมาเองนะครับ ก็ มีอะไรอีกนะครับผมแล้วก็สเต็ป เครื่องก็ยัง77เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เครื่องไปหมดแล้วนะทุกคนก็คือหลวมหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เครื่องดังแล้วนะครับ ก็เห็นแกบอกว่าจะทำใหม่นะครับผม ทำใหม่ยังไงก็คือทำวาล์วตรงสเปคทำลูกสูบใหม่แล้วก็อัดก้านใหม่อะไรใหม่พวกนี้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะทำตอนไหนนะครับ ส่วนกล่องอะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้ของเดิม ไปก่อนแล้วค่อยซื้อ API ใส่ใหม่เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นว่าเป็นไง นะครับใต้เบาะนะ ก็กล่องยังไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ส่วนปั๊มติ๊กก็ลาแล้วนะครับ ส่วนดีเลย์ปั๊มติ๊กนี้ก็น่าจะไม่ดีแล้วนะครับผมเราเปลี่ยนใหม่นะ ประมาณนี้นะครับผมใต้เบาะนะก็โซ่นี้ก็เสียแล้วนะครับผม โซ่เสียแล้ว เกียร์นะครับผมคือเปลี่ยนไปเยอะหน่อยนะคือ อันนี้ยังใหม่อยู่เหมือนเดิม นะครับผมยังใหม่อยู่นะ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับผมจะกลับมาสวยแจ่มเหมือนเดิมนะครับผม ก็รอชมนะครับผมจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับผมถ่ายดูใหม่ ก็ไม่ได้ไปขับเล่นเลยนะครับผมช่วงนี้นะคลิปก็ไม่ค่อยมีคลิปอย่างว่านะ เวลาไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียวนะครับผมวันนั้นไปห้วยตะไซไว้ทุกคน ยางก็แตกนะตอน ไม่ได้คลิปเลยนะครับผม ยางแตกนะไปห้วยตะไซนะครับผมไปกับเขาอยู่นะครับแต่ก็ไปคนเดียวด้วย ไปคนเดียวด้วยไม่ได้อะไรเลย ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผม เป็นยังไงแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม คนที่จะส่งของไปนั่นไปนี่นะก็ ดูให้ดีๆด้วยนะครับผมว่า เช็คเครดิตด้วยนะว่าเป็นยังไง อาจจะโดนโกง ง่ายๆก็ได้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวความมา ปิดท้ายด้วยเสียงคันนี้เลยนะครับผม สตาร์ทให้ดูนะเพิ่งไปยิงทราย คอท่อมาใหม่นะคือยิงเองเลยนะครับผมไปยิงอยู่ที่วิทยาลัยนะ ก็ว่าจะไปขี่ให้ดูนะครับผมคันนี้แต่ว่า <laughs> ไม่ว่างนะครับผมก็เลย ไม่ขี่ อยากได้คลิปแบบว่าขับแบบว่าจี๊ดจี๊ดจัดๆให้ดูสักคลิปหนึ่งนะแต่ไม่มีโอกาสเลย นะครับผม ตั้งแต่ทำรถมาก็ยังไม่เคยเจอแบบว่าใครที่ทำแบบสุดๆเลยนะ ยังไม่เคยเจอนะครับผมมีแต่งบประหยัดนะครับ กับ เคยเจอแต่กับงบประหยัดแล้วก็ งบไม่ประหยัดแต่ว่าสั่งของมาผิด แล้วไม่เปลี่ยน สั่งของมาไม่ตรงสเปคแล้วไม่เปลี่ยนนะเคยเจอแค่นี้นะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้มี คันไหนที่งบพอที่แบบจบๆแล้วได้ขับ ให้ดูแบบปีดๆปัดๆกับเขาบ้างนะครับผม ก็ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับผมน่าจะไปเปลี่ยนท่อมา คือท่อไม่ได้เปลี่ยนสิแต่ว่า remap มาใหม่นิดนึงนะ